สวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ สวัสดีวันนี้จะเข้ามานาครับมา ดูรอบเนาะแต่เช้าเลยครับ หกโมงกว่าครับ เห็นจันฟอนวิ่งออกครับผม เห็นพังพรวิ่งออกมาในป่าข้าวเนาะก็เลยคิดว่าน้ำมันน่าจะแห้งครับ ก็เลยพามาดูเนาะนี่เป็นข้าวมะลิ พามาดูครับในนี้มีอะไรเนาะ นี่ครับ เห็นกันไหมครับ ปลาครับทุกคน โดนกินไปก็มีนะครับ ปลาเยอะมากครับ โอ้โห น้ำจะแห้งนะครับ นี่เนาะ โอ้โห เต็มเลยครับปลาขาวปลาหมอน้อยนะ โอ้โห ปลาน้ำคอนนะครับ กินแต่หัว ไม่รู้อะไรมากินนะครับน่าจะเป็นจอนฟอนครับพังพรที่วิ่งออกเมื่อกี้เนาะ ของมาตักแล้วนะมั้ง นี่ครับหนองนี้ยังไม่แห้งดีเนาะ ยังไม่ตายครับ นี่ครับ เยอะครับ มาจับปลาด้วยกันครับ เยอะครับเยอะ เยอะครับ ก็สวิงมานะแบบเนี้ย ตักเอาเลย โอ้ ถ้าไม่เจอก็ตายทิ้งนะครับ จะได้ มีไปทั่วๆเลยนะครับนู่น มาจับปลากันครับ ปลาน้ำขอนครับปลาน้ำขอน ช่อนน้อยหมอน้อยครับ มีเรื่อยๆยาวๆไปถึงนู่นเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จับเสร็จแล้วครับ เบิร์ดแล้วแหละผมว่า จับมาจากตรงนู้นเนาะ นะครับในหลุบๆนั่นครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับข้าวสวยๆเนาะ <coughs> นี่ครับ ปลาน้อยครับปลาน้อย โอ้ รอยตายทิ้งไปเยอะเลยครับ พอดีไม่เห็นเนาะรอยมันตาย ไปกลุ่มหนึ่งครับอยู่ตรงนั้นเนาะ นั่นครับหลุบๆตรงนั้นครับเป็นแอ่งอยู่ครับ ตายแบบขาว เต็มพื้นเลยครับ เดี๋ยวว่าจะเอาไปปล่อยนะครับ ชุดนี้เนาะ สงสารมัน ตอนแรกว่าจะไปต้มก่อน วันนี้วันหวยออกพอดีครับ เดี๋ยวทำบุญสักหน่อย ไปครับ เอาปลาไปปล่อยกัน อันนี้เป็นสระนะครับ สระ เดี๋ยวเราปลาปล่อยกันตรงนี้นะ เหลือโตนมัน เราจะไม่เทนะครับ ปล่อยให้มันออกไปเองเนาะ มันมีตัวที่ตายอยู่ด้วยครับ ไป ไปอยู่บ้านใหม่กัน ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วครับ น่าจะรอดนะครับ ดีใจกันไหมเนี่ยพวกมึงอะ ปลาช่อนไม่ออกมาเลยนะครับ มา หมอ เดี๋ยวตัวไหนตายแล้วก็ เอาไปทำกินเนาะ ดีกว่าทิ้งครับ ตัวไหนที่ยังพอมีแรง ว่ายได้ก็ให้เขาออกไปเนาะ อ้าวมึงจะว่ายเข้ามาทำไมอีก เป็นไงรอดตายกันนะพวกมึงอะ ดีนะวันนี้ไม่หิว งั้นแหละ ถือมกแต่ ไป เอาลูกออกหลานเยอะๆ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะฝากไว้เท่านี้ครับผม ถ้า ท่านไหนชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับผม โอเคไปแล้วครับ